วัตถุมงคลไม่ได้มีแค่พุทธคุณ แต่ยังมีที่มา มีประวัติ และมีความหมาย คลิปนี้เราขอเสนอหนึ่งในพระบูชาที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของไทย พระพุทธลีลา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ภปรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีบิดาแห่งศิลปะไทยสมัยใหม่ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการสมโภชพระประธานพุทธมณฑล และฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ณ พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทุกองค์ประดับเหรียญโลหะรูปวงรี จารึกตรา พระประมาภิไธยย่อภปร ใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ พร้อมตอกหมายเลขไทยใต้ฐานแสดงความสูงและหมายเลขประจำองค์ องค์นี้ความสูง เก้า นิ้ว จัดสร้างเพียง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า องค์ทั่วประเทศ หมายเลขประจำองค์ เก้าศูนย์หกห้าศูนย์ งดงามคมชัดสมบูรณ์ พระพุทธลีลาภปร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งศิลปะ ความศรัทธา และความเป็นสิริมงคลคู่แผ่นดินไทย และนี่คือเรื่องราวที่เล่าผ่านความศรัทธา ฝากติดตามช่อง Premium Amulets ไว้ด้วยนะครับ